เป็นไง
ไม่อร่อย <laughs> หมาไม่แดก
เออ เขาบอกแพงไหมโกโก้ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ
ไม่แพงราคาลูกคุณหนู
อืม
กล่องละ380,000
<laughs> ราคากันเอง
กันนี่
พี่ดำเต้น
ไม่แพงหรอกเดี๋ยวจะตั้งราคาไม่เกิน200
อืม
เพราะว่า FC เด็กๆติดตามเยอะจะได้แบบมีกำลังซื้อได้
ใช่ จะได้มีกำลังซื้อได้ ไม่ตอบเลยอ่านไม่ทันนะครับ
อะไรอ่ะ <laughs> ใจเย็นๆเนี่ยโห
มืดแน่ไม่มืดไม่มืดวันนี้ไม่น่าจะไม่มืด
วันนี้ไม่น่าจะมืดแต่น่าจะค่ำ
เออ ใกล้เสร็จแล้ว
อุ้ยดูดิดูสีดิ
อือหือ
อุ้ยอย่ามาอยากกินของเขา
เออน่ากินมาก สรุปแกงหรือผัดคะ
แกงเลยแต่ว่ามันเยอะมันก็เลยเป็นไอ้นี่ออก
ใช่ เขาเรียก
ชอบกินเนื้อมันเพราะว่ามันเคี้ยวง่าย
อืมเขาเรียกแกงนะแถวเนี้ย
ใช่ที่เนี่ยเขาเรียกแกงแต่ถ้าเป็นแบบว่าแบบบ้านเราบ้านกรุงเทพอ่ะ
อ่า
แบบคนกรุงเทพอ่ะเขาก็จะบอกผัด
อ่า อ่า
แต่ที่เนี่ยแกงเหมือนแกงถ้าเกิด
แกง
<coughs> ถ้าเป็นคนกรุงเทพแบบบิ่มอ่ะอย่างบิ่มมาโตมาในกรุงเทพตั้งแต่เด็กเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นผัด
เออ เออ เออ
ถ้าเกิดแกงก็คือจะเป็นน้ำเยอะๆใช่ป่ะ
เออ เพิ่งมาถึงแกงอะไร
เนื้อหมา
แกงเนื้อ <laughs> แกงเนื้อ
ชิมก่อนชิมก่อน
ดูแล้วน่ารักน่ากินจังอืม
เค็มอีกหน่อยมั้ย
ใต้เรียกคราว
หืม
ใต้เรียกคราว
ข้าวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อ่านด้วย ระวังไหมนะคะ
ทำไมมันจืดวะ
จืดเหรอ
ลูกก็เป็นโควิดไปแล้ว <laughs> ไม่รู้รสไปแล้ว
เออ ลูกไปไหนลูกอยู่บนบ้านครับนอนอยู่บนบ้าน
ปรุงอีกแล้วปรุงอีกแล้ว
เออไม่อร่อยสักที
ทำไมมันจืดวะ
จืดเหรอ
เออ
รสดีรสดี
ไม่ใส่
เค็มไหมคะ
ไม่ใส่หรอกรสดีเขาใส่รสเบนซ์กัน
เฮ้ยมึงมีเหรอ
ไม่มี อ่ะใส่กะเพรา เนื้อเต็มกระทะเลยเก็บมาได้3 ใบ
เออ แล้วมึงยาสมุนไพรล่ะ
ไม่เอา
เออ สมุนไพรกูก็มี
กูไม่ชอบ
อือหือ กูไม่เชื่อหรอกแหมดูท่าเหลือหกหมดนะ
อุ้ยโคตรน่ากินอ่ะ
อืม เออ
รู้ยังว่าทำไม ทำกับข้าวถึงมืดทุกวัน
เออ เพราะมันลีลาไง แซ่บไหมแซ่บโอ้
อุ้ยดูดิ
นี่ดูดิ
ทุกคนเห็นปะ
เออ
ฉ่ำเวอร์
น่ากินมากกลิ่นหอมด้วย
เดี๋ยวล้างอันนี้ออก
ไม่ยังไม่ไหม้
ไม่
เออ เมาใบเปล่าครับ ไม่ได้ใส่
ใบ ไม่มีหรอก
เออ
ไปทิชชู่ไหมหน่อยดิยืนโห
เอ้กูยืนอ่านเม้นเนี่ย
ยืนหน้ามึนอยู่นั่นแหละ
เออยืนหน้าหล่อก็ไม่ว่า
ลืมใส่น้ำปลาใส่ไปแล้ว4 รอบ
เออจะหมดขวดแล้วเนี่ย
จะหมดขวดแล้วทิพรสอ่ะ ถ่ายทุกคลิปแล้วสปอนเซอร์ไม่เข้านะทิพรสอ่ะ
<laughs> เขาจะจ้างไหมเขาเห็นแล้วไง
ไม่เป็นไรหรอก เลยเขาเห็นแล้วว่ามันอร่อยจริงๆ
นี่
เอาเตาออกไปที่กูร้อน <laughs> เออ เอานี้ออกไปด้วย เออ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวร่วงแล้วเนี่ย
อุ้ย น่ากินน่ะ
เอ อ
คนดูดิ เฮ้ยหมามันน่ากินขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ เนื้อวัว
เนื้อวัวเนื้อวัว ไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ พอแล้วพอก็ วาง
แล้วมันเป็นไร
เยอะจัดวะ
แล้วมันเป็นไร ฮะ
มันเยอะจัด
แล้วเยอะมันเป็นอะไร เออ เป็นบ้าเป็นบอยแก สวัสดีค่ะ ใส่นี่ก่อน
เอาไว้งั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้คลุก
เนี่ยเหลือไว้คุกอะ
เออ
มึงนี่ทำอะไรแปลกๆแต่ว่าหม้อข้างล่างมันไหม้นะไอ้กระทะข้างล่างมันไหม้นะ ทุกคนดูดิ
เสร็จแล้ว
น่ากินโว้ แบ่งอะไรนะ
เออเปิด <laughs> บอกเปิดร้านเลย
เปิดร้าน นี่ไข่เขา
เอ้ยไข่กู
มึงซื้อมาเหรอ
เออ
มาได้เวลา
เขาบอกลืมใส่ใจเอ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs>
มา เดี๋ยวจะชงให้ดูไม่ต้องน้ำร้อนก็ได้นะ
เออ น้ำอุ่น
แต่ว่าไม่ต้องชงในน้ำร้อนนะชงในน้ำแร่
เออ
จากเทือกเขาแอลเท่านั้น
<laughs> อะไรนะ
เทือกเขาแอล แล้วจะอร่อยขึ้น
เออ สวัสดีครับ
เอา
กะเพราน้อยจัง ไม่น้อยนะดูดิ
อยู่ในขวด5 6 8
เออ
อยู่นอกขวดไปแล้ว10
ทำอะไรให้ลูกทานคะนี่ไง
นี่ไง พี่กุ้งมันไปกินในนี่มาแล้วเมื่อเช้าเขาไหว้นี่ไง
ไข่ทอด โอ้โห หัวหมู
ไหว้ไอ้พวกหัวหมูพวกปลานึ่งพวกไก่เงี้ย
อืม ปลานึ่งไก่เต็มหมด
ลูกสาวไปกินมาหมดทุกบ้านแล้ว โคตรรู้มาก
เออ
แม่มันสอนมาดีอย่างเงี้ยแหละ พอใส่โกโก้เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมปิดฝา
อืม แล้วก็ยังไงนี่ดูท่านี่
ท่านี้เท่านั้นไม่งั้นจะไม่ <laughs> อร่อย
เออมันไม่แตกตัว
เฮ้ยแม่เอาข้าวมาเร็ว
<laughs>
ชง
เออชงเลย
ดูใกล้
ชงไข่ไว้
ใกล้ไป ใกล้ไปก็ไม่บอกใกล้ไปก็ไม่น่าดันออก คนเราเนี่ย มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันกินก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้นะคะแล้วแต่ไม่มีใครบังคับไม่ผิดกฎหมายปากดีแล้วกูอะ เฮ้ยเก้าอี้ไปไหนอะ ไม่ต้องเอาจานมาให้นะกูไม่ใส่จานกูใส่แต่กะละมัง ลูกคุณหนู เห็นกะเพราเนื้อนี่ไง เนี่ยไม่ใช่เป็นกะเพราเนื้อ แกงเนื้อที่เนี่ยเขาเรียกว่าแกงเนื้อแต่ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะคนกรุงเทพแบบเราอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไร เขาจะเรียกว่าอะไรผัดอะไรเงี้ย กิน หกอีก สแต็กน้ำไหนคะ <laughs> แรงพูดถึงสแต็กนะ ตอนนั้นดูหนังเรื่องอะไรวะ ที่หลานมันอยากกินน่ะที่เขาเอาอะไรนะ เขาเอากับข้าวอ่ะไปถวายพระอ่ะแล้วทีเนี้ยหลานหิวข้าวอ่ะหลานก็อยากกินอ่ะใครเคยดูมั่ง <coughs> หลานก็แบบอยากกินมากอยากกินก็เรียกยายยายหิวข้าวหิวข้าวแล้วพระอ่ะเขายังฉันไม่เสร็จนึกออกป่ะ แต่หลานนะคืออยากกินแล้ว เรื่องอะไรไม่รู้อ่ะคุ้นๆแต่หลานนะอยากกินแล้ว แต่พระเขายังฉันไม่เสร็จ หลานก็ตื้อไงตื้อย่าไม่ยายไม่ยายหอยหิวข้าวหอยอยากกินข้าว ยายก็โมโหไงตื้ออยู่นั่นแหละยายก็บอกโอ๊ยให้พาสิแตกก่อนจังฉัน <laughs> อุ้ยนรกกินหัวกู ยาเขียวไหม ฮะ ดวงพี่เท่งไม่ใช่ กิฟ กำลังกินข้าวกับปลาทอดขมิ้นอ่ะกิน
อ้าวมึงกินแล้วมึงจะกินได้เหรอ
อร่อย อุ้ยกินแล้วอิ่มเลย
เออ
อิ่มข้าวเลยหิวแต่ก๋วยเตี๋ยว
โห แล้ว <laughs>
เก็บไว้กินหลังอาหารมั่ง อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวเปิดขายแค่ ราคากันเอง
อืม
กล่องละ180,000ลดแล้วเมื่อกี้380,000
<laughs> ลดเลยเหรอ
มารับประทานอาหาร
อืม
เรื่องส้มผักเสีย ส้มผักเสียนล่ะ
อืม นี่เราต้อง
พี่ดำไปไหน
นี่
มึงออกจากกล้องไม่ได้เลยเนี่ยไหนพี่ดำมันชอบทำแบบเนี้ยเอาข้าวคลุกเงี้ย
นี่ นี่ เออนี่
เนี่ย
คุกก่อน
มันเคยเรียนรู้มาจากไอ้นี่ไงตอนมันติดคุกอะข้อหาเนี่ย เฮ้ยพยายามฆ่าปะ
ค่ะ
ค่าแท็กซี่ไม่จ่ายอะ ใช่ปะ
เออ
งง บิ่มแดน8
เออ อุ้ย
จริงๆอ่ะแนะนำให้กินหลังอาหารแบบว่าหลังอาหารเช้านะ เพราะว่าอาหารเช้าอ่ะมันคนเรามันต้องกินนะมันต้องได้รับสารอาหารเยอะเพราะว่ากินเดี๋ยวมันจะไม่หิวไง
ใช่ ตอนเช้าเป็นอาหารที่สำคัญนะ